เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทานทุกท่านค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศิริวิมล ช่องลมกรด นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนาศึกษา ตำบลเขาโร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช นักเรียนผู้เข้ารับการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงศิริวิมล ช่องลมกรด มีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เฉลี่ย 3.38 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เฉลี่ย 3.65 และมีผลการเรียนตลอดปีการศึกษา 2565 เฉลี่ยรวม 3.52 ดิฉันมีทักษะด้านการอ่าน การเขียน และการพูดที่ถูกต้องคล่องแคล่ว สื่อความหมายได้ชัดเจนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และนำเสนอได้อย่างเป็นระบบ ทำให้มีผลการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนในระดับดีเยี่ยม จนได้รับรางวัลชนะเลิศการโต้วาที ในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์กับการเรียนรู้ด้วยสเต็มศึกษา มีทักษะการคิดคำนวณที่ถูกต้องตามระดับชั้น สามารถอธิบายหรือนำเสนอขั้นตอนการดำเนินงานได้อย่างชัดเจน เป็นระบบ ส่งผลให้ได้เป็นประธานนักเรียนจากการเลือกตั้งสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2566 เป็นตัวแทนนักเรียนต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นตัวแทนนักเรียนต้อนรับคณะศึกษาดูงาน กิจกรรมทปส.ทิ่มเม้าบอกเล่าวิถีชุมชนคนทุ่งควาย กิจกรรมตลาดนัดพุธเช้ากับชาวทปส.กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการโอเพ่นเฮาส์ เป็นพิธีกรนักเรียนในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน และร่วมนำเสนอผลงานทางวิชาการ โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG โรงเรียนต้นแบบห้องเรียนกีฬา และโรงเรียนต้นแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านในงานวิชาการ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับภูมิภาคภาคใต้ ณ โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดิฉันมีความเข้าใจรู้ทันและสามารถใช้เทคโนโลยี รวมถึงสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ได้อย่างถูกต้องและสร้างสรรค์ โดยได้สร้างคลิปวิดีโอรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และร่วมส่งผลงานแข่งขันในโครงการคนนครวินัยจราจร 100% ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยการส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้จากโรงเรียนนี้เอง ทำให้ดิฉันสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง ส่งผลให้ดิฉันมีทักษะขั้นสูงในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยนและเผยแพร่ผลงานได้ โดยการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการเผยแพร่กิจกรรมผลงาน จนทำให้ได้รับรางวัลผู้ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ จากกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ดิฉันจึงมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดในระดับดีขึ้นไปไม่น้อยกว่า 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีความก้าวหน้าด้านการเรียนรู้จากพื้นฐานเดิม ทั้งในด้านความรู้ ความเข้าใจ รวมถึงทักษะต่างๆนำมาพัฒนาต่อยอดจนได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับท้องถิ่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ ผลงานระดับชาติได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC Youth Counselor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดสตูล จากการเข้าร่วมโครงการค่ายทักษะชีวิตแกนนำสภานักเรียน ณ ค่ายตำรวจตระเวนชายแดนที่ 427 อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดิฉันได้รับคัดเลือกเป็นรองประธานสภานักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 นอกจากนี้ดิฉันยังมีทักษะทางด้านกีฬาที่โดดเด่น ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทวิ่ง 100 เมตร รุ่นมัธยมหญิง ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทวิ่ง 400 เมตร รุ่นมัธยมหญิง ในการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนผู้ปกครอง คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา และประชาชนขอโรเกม ประจำปีพุทธศักราช 2566
1.2 การมีทักษะการจัดการและการทำงาน มีขั้นตอนการทำงานชัดเจน สามารถปฏิบัติตามแผนได้ มีการตรวจสอบประเมินการทำงานและสรุปรายงาน ปฏิบัติงานประธานนักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนาศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ด้วยความตั้งใจ ทำงานอย่างเต็มความสามารถ คล่องแคล่วว่องไว ถูกต้องแม่นยำ ปฏิบัติงานตามวงจรคุณภาพ PDCA โดยการศึกษารายละเอียดงานที่ได้รับมอบหมาย วางแผนการจัดกิจกรรม และสามารถปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ได้ มีการตรวจสอบประเมินการทำงานและสรุปรายงานผลสำเร็จตามเป้าหมาย ปฏิบัติงานให้เป็นที่ยอมรับของผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นและยอมรับความสามารถของผู้อื่น เป็นผู้นำ มีความรู้และทักษะในการคิดและเสนอ เห็นถึงความสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ให้ความสำคัญในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม และยอมรับความสามารถของผู้อื่น รับฟังเสียงข้างมากและไม่ละทิ้งเสียงข้างน้อย ประพฤติและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ กฎระเบียบของโรงเรียน ให้บริการช่วยเหลือแนะนำในสิ่งที่ดี แก่เพื่อนนักเรียนทุกคน ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับจากเพื่อน คณะครู และในฐานะประธานนักเรียน สารวัตรนักเรียน และหัวหน้าห้อง มีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน เห็นความสำคัญและคุณค่าของการประกอบอาชีพสุจริต ภาคภูมิใจในอาชีพของครอบครัว มีการฝึกอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกผักสวนครัว การเพาะเห็ด การเลี้ยงไข่ไก่ การเพาะกบและปลาดุก จากการศึกษาด้วยตนเอง และศึกษาจากฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน และฝึกอาชีพการค้าขายในกิจกรรมตลาดนัดพุธเช้ากับชาว ธปส.
โดยนำผลผลิตทางการเกษตรจากบ้านมาจัดจำหน่ายทุกวันพุธในช่วงเช้า และนำเงินที่ได้จากการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของที่บ้านมาเป็นทุนการศึกษาให้กับตนเอง และนำรายได้บางส่วนไปบริจาค สามารถเลือกใช้ทรัพยากร วัสดุอุปกรณ์ ข้อมูลสารสนเทศที่ได้การทำงาน เหมาะสมกับงานและสภาพแวดล้อม ได้รับการปลูกฝังจากโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา ให้ตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด โดยการใช้วัสดุธรรมชาติที่หาได้จากท้องถิ่น การเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อลดการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลือง เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การนำแก้วน้ำ กล่องบรรจุอาหารส่วนตัวมาใช้ที่โรงเรียน ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตประจำวัน บอกต่อแนวทางในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าแก่เพื่อนนักเรียน ดิฉันเป็นผู้ที่มีความสำนึกและภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย แสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง เป็นแกนนำกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ นำสวดมนต์ เข้าค่าย และเป็นเยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม มีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้วยการประสานความร่วมมือ บ้าน วัด และโรงเรียน เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่เอาของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง และดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน รู้จักอดออม และรู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนๆและคนรอบข้าง มีจิตอาสา เป็นแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน คอยช่วยเหลือผู้อื่นและชุมชนอยู่เสมอ ด้วยความเต็มใจ ดิฉันเป็นผู้ที่มุ่งมั่นฝักใฝ่ในการเรียนรู้ หมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ทั้งจากแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน สื่อออนไลน์ต่างๆ ปราชญ์ชาวบ้าน และผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ได้ร่วมแสดงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย รำวงเวียนครก รำหน้านาคงานบวช รำมโนรา ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด อยู่ในระดับดีเยี่ยมของทุกปีการศึกษา ดิฉันเป็นผู้มีจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม และคุ้มค่า นำองค์ความรู้มาบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียน มีทักษะความสามารถในการอ่าน คิด วิเคราะห์อย่างมีเหตุผล อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกระดับชั้น มีความคิดสร้างสรรค์ มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเอง มีความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ โดยยึดหลักเหตุและผล เป็นที่ยอมรับของสมาชิกในโรงเรียนและชุมชน จนได้รับเลือกให้เป็นผู้นำในกิจกรรมต่างๆ และได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ทุกๆวันดิฉันต้องตื่นแต่เช้าเพื่อกวาดบ้านก่อนเตรียมตัวไปโรงเรียน โดยย่าคอยรับส่งดิฉันและน้องไปโรงเรียนเสมอตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อถึงโรงเรียนดิฉันจะไปทำความสะอาดเขตพื้นที่ในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบทุกตอนเช้าให้เรียบร้อยก่อนจะไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานนักเรียน ตรวจเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละชั้นเรียน และเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง รวมถึงกิจกรรมประจำวัน English Today จากนั้นก็แยกย้ายเข้าห้องเรียน ช่วงพักกลางวัน
สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะเสนอสาระความข่าว
จัดกิจกรรมเสียงตามสายนำเสนอสาระความรู้และข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบัน
วันนี้ก็คือข่าวเหตุการณ์ประจำวันมาร่วมให้น้องฟังข่าวแรกนะคะก็คือการประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินคนที่ 30 ของประเทศไทย
หลังเสร็จสิ้นภารกิจการเรียนในแต่ละวัน ดิฉันใช้เวลาในการทำการบ้าน ทบทวนบทเรียน และสอนการบ้านให้น้อง ดิฉันแบ่งเบาภาระงานของปู่และย่า โดยการรดน้ำต้นไม้ รีดผ้า หุงข้าว เตรียมกับข้าว ล้างจาน ดิฉันคิดอยู่เสมอว่า การได้ช่วยแบ่งเบาภาระของปู่กับย่า เป็นการบรรเทาความเหนื่อย ทำให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับดิฉันและน้องไปนานๆ จนได้เห็นดิฉันประสบความสำเร็จ และสามารถเลี้ยงดูให้ท่านได้อยู่อย่างสุขสบายในบั้นปลายชีวิต
นอกจากรำวงเวียนครกและรำมโนราแล้ว ดิฉันยังมีความสนใจศิลปินพื้นบ้านอีกหนึ่งอย่างคือ เพลงบอกและได้มีโอกาสพูดคุยกับลุงดำศิลปินพื้นบ้านในด้านนี้ จากที่ได้รู้จักกันลุงดำมีความเอ็นดูในตัวดิฉัน จึงได้แต่งบทเพลงบอกให้ดิฉันหนึ่งบท ซึ่งทำให้ดิฉันซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก จึงขออนุญาตท่านคณะกรรมการนำเสนอบทเพลงบอกบทนี้ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
อ๋อ จะขอขับกลอนกล่าวลาวคานประวัติ ว่าเอ ว่าเอลาวคานประวัติลาวสั้นกะทัดรัดเชิญฟังแลสักอน เป็นเรื่องราวเด็กหญิงชื่อศิริวิมล ถอยจ้าจ้าเออศิริวิมลถึงฐานะยากจนแต่เธอก็เป็นคนดีถึงฐานะยากจนแต่เธอก็เป็นคนดี ลูกพ่อยาแม่ทิพย์อยู่ทุ่งควายนานมา ว่าเอ ว่าเอ อยู่ทุ่งควายนานมา เรียนวัดทุ่งควายพัฒนาศึกษา เธอบอกว่าสุขี ไม่เลือกเรียนในเมือง เพราะโรงเรียนเรามี ถ้อยจ้า จ้าเออ เพราะโรงเรียนเรามี เรียนทุ่งควายแห่งนี้ เคยได้ดีตั้งหลายคน เรียนทุ่งควายแห่งนี้ เคยได้ดีตั้งหลายคน แล้วคุณครูทุกท่านก็ตั้งใจสอนดี ว่าเอ ว่าเอ ครูตั้งใจสอนดี เห็นไหม ผอ.ดารุณี สุวรรณชาตรี กศิษย์เก่าที่นี้มีผล เลือกตั้งกรรมการปีนี้ อยากทำดีศิริวิมล ถ้อยจ้า จ้าเออ ศิริวิมล คะแนนเสียงท่วมท้นได้เป็นประธานนักเรียน คะแนนเสียงท่วมท้นได้เป็นประธานนักเรียน ศิริวิมลคนนี้มากมีความสามารถ ว่าเอ ว่าเอ มีความสามารถ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ แข่งวาดภาพได้ที่ 1 เมื่อไปแข่งกรีฑาพาทุกคนตะลึง ถ้อยจ้า จ้าเออ ทุกคนตะลึง ทั้ง 400 เมตร 100 เมตร เข้าที่ 1 เพื่อนชัยโยทันที ทั้ง 400 เมตร 100 เมตร เข้าที่ 1 เพื่อนชัยโยทันที งานชักพระประเพณี นี่ก็ไม่โกหก ว่าเอ ว่าเอ นี่ก็ไม่โกหก ประกวดรำวงเวียนครก ชาวทุ่งสงสุขี สภาวัฒนธรรมให้ชนะเลิศอีกที ถ้อยจ้า จ้าเออ ชนะเลิศอีกที จึงนักเรียนคนนี้เธอได้รับรางวัล จึงนักเรียนคนนี้เธอได้รับรางวัล คณะครูพิจารณาแล้วในหลายประการ ว่าเอ ว่าเอ ในหลายประการ ขอเสนอชื่อรับรางวัลพระราชทานให้กับเธอสักหน มีผลประการใด ใครไม่ได้กังวล ถ้อยจ้า จ้าเออ ใครไม่ได้กังวล แต่ศิริวิมลขอทำดีตลอดไป แต่ศิริวิมลขอทำดีตลอดไป